ตรงนี้เหรอคิดว่าจะมีไหมเนี่ย ตัวเนี้ย
ก็ลุ้นครับ
ลุ้นเหรอ
ครับ
ไหนมาช่วยลุ้นนี่จะเจออะไรไหมตรงนี้ ตรงนี้ขอบอาคารแล้วใช่ไหม
ขอบอาคารอยู่ไหน
ระยะเว้นใช่ไหม
ใช่เนี่ยตอนที่ถล่มมาทีแรกอะ
ของมาทับ ถ้าคนอยู่นี้ก็โดนของทับ
ใช่ครับก็ตอนที่ผมเอาเอาร่างบนบนออกไปเนี่ย ลึก ลึกเลยอยู่บนหินเนี่ยไปสองล่าง
อ่า
ตรงเนี้ยเป็น เป็นลิฟต์นอกอาคาร
อ๋อ
ลิฟต์ชั่วคราว
ที่มีคนหนีไม่ได้ดิ
ใช่สองตัวครับ
เออ คอนโดล่าเอาลิฟต์เลยเป็นลิฟต์เลย
ใช่ลิฟต์ชั่วคราวครับ
ต้อง เปิดเพิ่มนะ
ตรงนี้เหรอ
ก็ยังยังไม่
เพื่อเพื่อเพื่อจะได้ไม่คาใจครับ
เพื่อความไม่คาใจผม
ไม่เป็นไรเอาให้จบตรงไหนคาใจก็เอานะมีตลับเทปด้วย
ครับ
ใช่ป่าวว่าตลับเทปแบบเหลืองๆอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ป่าวะ
เพราะว่าเจอตรงเนี้ยตั้งออกมาแรกๆเลยครับ แต่มัน มันไม่ได้ขุดไงครับ
พี่ใหญ่คาใจเว้ย
ครับ
ตอนนี้นอกนอกนอกอาคารแต่ว่ามัน
เรื่องมันคาใจ เปิดให้หมดเอาอย่าให้มีอะไรคาใจ
ก็เลยขอขอเรื่องมันจบครับ มันแค่เมตรกว่า ลอกเข้ากับลอกหน้าเฉยๆใช่ครับถ้าถึงทรายนั่นก็คือพื้นเดิม
นี่เฮ้ยแดงๆนี่อะไรวะ
ใต้คือใต้ศพ
ไม่มี
ครับเป็นทรายถมนอกอาคารครับ เราแค่
เป็นลูกลังอ่ะ
เราแค่รู้ไอ้เศษปูนออกครับ เพราะวันที่ผมมาถึงเนี่ย ตรงเนี้ยมันเต็มด้วยซากปรักหักพัง
อ๋อ
แล้วก็เศษปูนทับ
มีคนรอดไปตรงนี้
อ่าตรงนี้ไม่มีคนรอดถัดไปข้างหน้าเลยครับมีคนรอด
อ๋อคนที่วิ่งหนีออกมานะ
คนที่รอดช่วยได้แต่แถวเนี้ย เสียชีวิต จากนู่นมานี่เสียชีวิตเป็นแถวเลยครับ
ตรงนี้พี่ใหญ่ก็สงสัยว่าจะมีคนใช่ไหม
ครับ
เพราะเขาเป็นจุดที่วิ่งหนีออกอาคารแล้ววิ่งทางก็โดนโดนทับ
ใช่ครับ
ของที่พังลงมา
ใช่ครับ เพราะว่าได้เก็บไปหลายร่างแล้วก็เลย
ลองดูเอาเอาให้จบไป
ครับ
จะได้ไม่ต้อง คาใจไปอีก จนวันตาย
นอนไม่หลับแน่ผม
เออต้องเอาให้จบเพราะว่า โอกาสกลับมาไม่มีแล้ว เฮ้ยดูท่อใช่ไหมไม่ใช่กระดูกใช่ไหม
ท่อครับท่อ
มองไม่ค่อยออกว่ะ แต่ก็ดูยากนะเนอะ
ดูยาก ต้องค่อยๆมอง
อันนี้ขอบเลยขอบพื้นที่เลย
ครับขอบอาคารเลยครับ ลิฟต์ลิฟต์สองตัวมันโค่นตรงนี้
อ๋อลิฟต์สำหรับขนส่งคนงาน
ครับ มันอยู่นอกตัวอาคาร
มันก็อาจจะมีคนใช้ลิฟต์นี้ออกนะเข้าออก
มีครับ คนขับลิฟต์อ่ะ
ตายไหมคนขับลิฟต์ตายตรงนี้เลยเหรอ
เห็นเห็นคนงานบอกว่ากระโดดออกไม่ทัน
อ๋อติดอยู่ในลิฟต์